สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้มานำเสนอรถยนต์หนึ่งคันนะครับผมเป็น Toyota SOLUNA เกียร์ออโต้น้ำมันล้วน รถเป็นตัวท็อปสุดนะครับผมกระจกไฟฟ้าสี่บานใช้งานได้ครบมี Airbag ABS นะครับผมนี่ครับรถคันนี้เป็นสีเขียวเหนียวซับนะครับผมสีเขียวมรกตนะครับผมรถโดยรวมพร้อมใช้นะครับผมแอร์เย็นช่วงล่างนิ่งเงียบไม่มีดังขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาความร้อน ภายในใสสะอาดผ่านการสปาภายในสปาของเครื่องขัดสีเรียบร้อยแล้วนะครับผมผ่านการฆ่าเชื้อตามมาตรฐานโควิด -19 ของเต็นท์อายุธคาเรียบร้อยนะครับผมนี่นะฮะภายในสวยงามนะครับผม นี่นะฮะ เอาไปสามารถขับขี่ใช้งานได้เลยนะครับผม แอร์เย็นปรับข้างไฟฟ้านะครับผมตัวท็อปสุดในรุ่นแล้วนะครับผมไมล์200,000กว่านะครับผมมีแอร์แบ็ก ABS ครบนะครับภายใน เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับผมลายเหมือนลายพรางนี่นะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำวิทยุเปลี่ยนให้ใหม่เป็นบลูทูธ USB ได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเครื่องยนต์กันนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กแต่ง CE 28 ลายวัยรุ่นยอดฮิตด้วยนะครับผมนี่นะฮะ รถสีสันโดยรวมสวยงามนะครับผมมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยตามกาลเวลานะครับผมบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเลยนะครับ นี่นะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผมเอาไปขับขี่ใช้งานกันได้เลยสบายๆอะไหล่หาง่ายนะครับผมประหยัดน้ำมันนี่นะฮะ ใครหาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังนะครับผมรถรุ่นนี้ วัยรุ่นไทยนิยมใช้นะครับผมนี่นะฮะ อะไหล่หาง่ายนะครับผมไม่จุกจิก ประหยัดน้ำมันขับขี่ทางไกลสบายส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะครับผมดีกว่านั่งรถสาธารณะนะครับ นี่นะฮะ แอร์เย็นฉ่ำขับไปดูเลยนะครับผม นี่นะฮะ หาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ